รอคนอยู่
คุณเห็นว่าผมไม่ได้อยู่ช่องสาม
ไม่ต้องมาพูดแบบนี้ใส่ร้ายป้ายสีหรือมาทำให้น่าสงสารเลย
ผมไม่ได้บอกว่าผมไม่ได้ต้องการให้ใครสงสารแต่ว่าผมถามว่าคุณเอาเท้าเตะผมจริงไหม
ไม่ พี่โน่หยุดใส่ร้ายณิชา
ณิชา
อะไร
ณิชาเนียนมาก
อะไร
เพราะว่าดูภาพ อ่ะณิชาไม่ได้เตะพี่
เออ เลิกใส่ร้ายได้แล้วหลายเรื่องแล้วพี่โน่
จริงไหมที่มากระซิบบอกพี่ว่าให้รู้บ้าง
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วนี่โม้อีกแล้ว
ให้รู้บ้างว่าที่นี่ช่องสามบ้านของณิชาไม่ใช่บ้านพี่โน่
โม้อีกแล้ว ถ้าคนที่รู้จักณิชาเขาก็จะรู้ว่าณิชาไม่ได้พูดแน่นอน ไม่ต้องมาทำเป็นไหว้ท้องฟ้า
ได้เตะพี่ไหม ได้เตะขาพี่ไหม
ไม่
สู้เขาดิ
เขายอมแล้วค่ะเขายอมรับผิดเขาแล้ว
น้องโดนณิชาแกล้งเหรอคะพี่โน่
คือว่าผมรู้
ไม่ต้องมาทำตัวน่าสงสารชัดเลย
ว่าภาพลักษณ์ผมมันดูเหมือนไม่ใช่คนเรียบร้อยไม่ใช่คนดีแต่ว่าผมพูดความจริงเขาเตะผมเขาเอาขาเตะผม
อืม
เตะเมื่อไหร่
3-4 ทีวันนี้เพราะว่าเขาบอกผมว่าแม่เขาไม่มาเขาจะทำอะไรก็ได้เขาไม่กลัว
โกหกอ่ะ ยังไม่ได้พูดอันนี้หนูไม่ได้พูดเลย
เอาคุณเตะผมไหม
ไม่
อ๋อเดี๋ยวนี้คุณโกหกเลยที่ตาคุณไม่กระพริบอะไรแล้วเหรอแรกๆคุณยังมีคิดอยู่นะว่าเอ้ยมันไม่ดีนะโกหกตอนนี้คุณพอมีกล้อง คุณกล้าพูดเต็มปากเลยว่าไม่
พี่โน่เวอร์มาก
ณิชาเตะพี่ไหม
ไม่ ดูหน้ายิ้มนี่เห็นป่ะอย่ามาใส่ร้าย
เอาต่อหน้ากล้อง ต่อหน้ากล้อง โอเคครับ
ไปเคลียร์กันเองเนาะว่าเตะไม่เตะเนาะ